เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนชอบแกล้งค่ะ ที่สรรหาวิธีแกล้ง รวมทั้งวิธีนี้ด้วยค่ะ
เรื่องขาโจขาจ๋อย
ขาโจเริ่มแกล้งเพื่อนแล้วครับอ่าแล้วบอกอ้าวจ้าเปิดกระโปรงนักเรียนหญิงอ้าวเปิดกระโปรงนักเรียนหญิงนั่นโดนด่าไปแล้วแบบสบายใจ ไม่สนไม่สนไม่เจ็บไม่อะไรทั้งนั้นจะต้องแกล้งแกล้งต่อไป นี่ขาโจมีอยู่สามคนอีกคนนึงรู้สึกจะจ่อยๆหน่อย
ไปซื้อน้ำแก๊กฮวยมาให้สองถุงเด้ไปดิ
อ่า
ก็ได้วะ
ขาจ่อยโดนขาโจใช้ไปซื้อน้ำแก๊กฮวยแล้วล่ะครับเอ้ยเอาไงดีเราสองคนเฮ้ยชมวิวกันดีกว่า
เฮ้ยเรามาดูวิวกันดีกว่า
โอ้จะไปชมอะไรก็วิวโรงเรียนก็ดูอย่างนี้ทุกวันทุกวันว่าเหรออุ้ย
เฮ้ยประวิตรน้ำเก๊กฮวยมาแล้ว
อ้าวน้ำเก๊กฮวยมาแล้ว
นั่นไง
อ้าวเห็นเป้าหมายแล้วใช่เลยอืมสีคล้ายๆของเรานี่ อยากกว่านั้นเลยอืมในเมื่อจะโจต้องเอาให้เจ๋ง และต้องให้เจ็บ แล้วก็กลั่นเก๊กฮวยออกมาอีกถุงหนึ่งนี่
อ่ะ ไปกิน
ถุงนี้เลย อ่ะขาจ่อยโดนบังคับ
ตาเปล่า ตาเปล่าบอสอะเด
อ่า
ไปเรียกปาร์ตี้เอามาเร็วมาเร็ว
โดนโดน ทำไมไปให้ต้องกินเอง ขาจ่อยก็ต้องโดนโดนใช้ต้องทนฮะจ่อยกับเขา
มาลี
อุ๊ยจักรีนใจดีจังเลยอะเรากำลังหิวพอดีเลยขอบใจนะ
เฮ้ยน้อง มันไม่ได้ใจดีนะนั่น เอ้าโอ้ยดูดดึงของมันใหญ่ ตายแล้วอุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ยดูท่าทางเธอจะอร่อยซะด้วย แกควยถุงเนี้ยเข้าไปกลั่นในห้องน้ำชายนะเธอ เอ้า ดูดใจไม่ยอมปล่อย โอ้ยแหมขาโจสองคนหัวเราะชอบใจ แผนการอันชั่วร้ายของเราสำเร็จอีกแล้วอุ้ยเฮ้ยยังมีแค่ควยอีกถุงนึงนี่
เดี๋ยวกิน
อ่าเอาเนี่ยกำลังกระหายเชียวเฮ้อปื้อเฮ้ยเอ๊ะแกควยเจ้านี้รู้สึกจะออกน้ำตาลไปหน่อยนะเฟื่อนๆแต่ถุงที่เราผลิตหมดไปแล้ว
เอออร่อยดิ เรียกมากินบ้างดิ
ดูดใหญ่ ดูดใหญ่ โอ้โหยถุงนี้เฟื่อนๆแต่ก็อร่อย อุ้ยอุ่นๆด้วยอืมนี่มันไม่เย็นเนาะแปลกแก๊กฮวยนี่มันต้องแช่เย็นนะทำไมถุงนี้ไม่ค่อยเย็นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมสุดท้ายแล้ว
อืม ก็ดี กินแก๊กฮวยแบบอุ่นๆมั่งก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกนะ และแล้วความจริงก็ปรากฏ คือทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ ขาจ่อยนี่ เป็นคนดี สลับถุงครับ เอาของที่เพื่อนกลั่นจากห้องน้ำเอาไว้เองแล้วส่งน้ำแก๊กฮวยแท้ๆให้กับเพื่อนผู้หญิงไป ไม่เหมือนกับเจ้าขาโจที่กินแล้วทำหน้าปุเลียนปุเลียนแปลกๆทำไมมันตุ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 นสมน้ำหน้ายังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวอืมยังดึงดูดอยู่อย่างอร่อยอร่อยโอ้ยังไม่รู้ตัวว่าของตัวเอง แต่มันเฟื่อนเฟื่อนๆนะรู้สึกมันเอ๊ะแปลกๆรสนี้ คุ้นเคยตอนเด็กๆ นี่มันอะไรกันแน่ นั่นละเวรกรรมตามสนองแกแล้ว
และเรื่องร้ายเดียงสาเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเรื่องของคุณตุ้ยเอ็กซเรย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำไมถึงเป็นตุ้ยเอ็กซเรย์คะ
ปัญหาของน้องวินาทีนี้ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับระบบย่อยของน้องไม่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือในลักษณะของการขับถ่าย
อ๋อ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่นั่นก็คือเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนิดนึงปัญหาภูมิแพ้ด้วยครับผม
คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อนะคะเมื่อสักครู่จุ๋ยจาม
ครับ
และเมื่อเช้ามาอัดรายการสาย เพราะว่าถ่ายท้องมา
ครับผม
อยากรู้เรื่องราวใน VTR ให้พี่ตู้เล่าสักนิดนึงว่าเป็นยังไงคะ
ได้ครับได้ครับ ช่วงมศหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนในกลุ่มหนึ่งครับผม ต้องเรียกว่าขาโจก็ได้นะฮะประวิทย์เนี่ยเขาชอบแบบลักษณะเล่นอะไรแปลกๆนะฮะบอกว่าไปซื้อน้ำเก๊กฮวยสองถุง
ค่ะโจเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ตุ้ยก็เป็นในกลุ่มเพื่อนยังไงก็ได้สำหรับเพื่อนนะฮะ
ค่ะ
ไปในห้องน้ำนะฮะพูดง่ายๆเขาไปฉี่ใส่น้ำเก๊กฮวยนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้มารีกินนะพี่ตุ้ยก็บอกมันไม่ดีนะอย่าเลยนะแต่ในในใจคิดเดี๋ยวนั้นเลยนะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวลองดูซิเอาอีกแบบหนึ่งดีกว่า
เอาแบบเลยดีกว่า
อีกแบบหนึ่งดีกว่าครับ
สลับแผนนะคะคุณผู้ชมสลับแผนกันนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วตอนเนี้ยค่ะ เพื่อนคนนั้นรู้หรือยังว่าตัวเองเนี่ยได้ดื่มน้ำปัสสาวะของตัวเองเข้าไปอะ
ไม่รู้ครับ ประวิตรเพื่อนรักครับ ได้ดื่มน้ำปัสสาวะตัวเองครับผม
ความความได้แตกแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาเรียกค่ะว่า ดาบนั้นคืนสนองร้ายกันจริง ๆนะคะพักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องร้ายๆแต่ถึงจะร้ายก็แค่ร้ายเดียงสาค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ